เฮ้ยบี ยิงหนังสติ๊กมือสดเป็นไหมเพื่อน ก็ต้องเป็นดิเพื่อน จริงดิสอนได้ดิเพื่อน จัดไป สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรวมคลิปยิงหนังสติ๊กนะครับผม วันนี้ก็ มาสอนวิธีการยิงมือสดนะครับว่า ยิงยังไงนะครับง้างมือยังไงแล้วก็เล็งยังไงนะครับมือสด โอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือแหวนนะครับ แหวนสำหรับยิงมือสดนะครับหาซื้อได้นะครับก็อันละ ร้อยหรือว่าอันละสองร้อยกว่าบาทก็มีนะครับก็ สำหรับผมก็ได้มาจากพี่ๆในกลุ่มแบ่งมาให้นะครับได้มาห้าสิบบาทนะ ก็โอเค การง้างมือสดนะครับก็เราจะง้างอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเราจะเอาแหวนนะครับ นะ ใส่นิ้วก้อยเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ เอานิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้นะสอดเข้าไปตรงกลางยางก่อน อ่าสอดก่อน สอดเสร็จแล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับสอดเข้าไปแล้ววางไว้บน ข้อนิ้วข้อที่สองของนิ้วชี้เรานะครับผม อ่าตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนิ้วโป้งนะครับดัน ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับดันเส้นข้างล่างเลย ดันอย่างนี้นะครับ อ่าจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงแล้วก็ง้างออกตามใจชอบเลยครับตัวนี้ครับ มองยางให้เป็นเส้นเดียวกันเหมือนการเล็งง่ามนะครับก็หลักการเดียวกับง่ามเลย นะ อ่าเอาใหม่อย่างนี้นะครับ สอดเข้านิ้วก้อยก่อนนะครับอย่างนี้นะ สอดเข้านิ้วก้อยแล้วก็นิ้วชี้ สอดเข้าตรงกลางยางแล้วก็ใช้ข้อที่สองของนิ้วชี้นะครับดันไปข้างหน้าครับ แล้วก็นิ้วโป้งดันไปข้างหน้าตามครับ ดึง มองให้เป็นเส้นเดียวกันครับ เล็งตรงที่ยางพับที่นิ้วเราได้เลยนะครับก็ นี่ ยางพับตรงนิ้วชี้เรานะครับก็เล็งได้เลยครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็มันก็ไม่ได้มีหลักการอะไรยากนะครับก็ เราต้องง้างนิ้วให้ถูกนะครับบางคน บางคนชอบง้างอย่างนี้ครับ บางคนชอบง้างอย่างนี้ ผิดนะครับ นิ้วโป้งผิดนะครับแบบนี้ มีสิทธิ์ที่นิ้วโป้งจะแตกได้นะครับนิ้วโป้งต้อง ดันไปข้างหน้านะครับอย่างนี้นะ เนี่ยนิ้วชี้พาดนิ้วโป้งดัน อาตามใจชอบเลยครับ ผมก็จะอ้าประมาณนี้นะครับส่วนตัวผม เล็งตรงยางพับที่หน้านิ้วเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอการยิงกันเลยครับ
สายใหญ่ แต่เลยก็จะเลย พูดเลย ถ้าถ้า
<laughs>
ใช่จะจะ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการยิงมือสดนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ